สวัสดีครับ นี่จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการขอ ขึ้นบินนะครับ ผ่าน ยู เอ เอส Portal นะครับของ ซี เอ เอ ที นะครับผม เข้าแอปมานะครับผมเริ่มต้นก็คือจะให้ใส่ตัวของ อารหัสและอีเมลนะครับผม พอเราใส่รหัสกับอีเมลเสร็จแล้วนะครับผม เราก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยครับ พอเราเข้าสู่ระบบมานะครับผมก็จะเป็นหน้านี้นะครับผม ต่อมานะครับผมเราจะทำการขอทำการขึ้นบินนะครับผมเราจะกดตัวของรูปบวกด้านล่างกลางจอนะครับ และเราซูม หาแปลงที่เราจะต้องการบินได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างสักหนึ่งแปลงครับ ในภาพนะครับในตอนนี้จะไม่ชัดเจนนะครับ จะไม่รู้ว่าแปลงนาอยู่ตรงไหนนะครับ ผมให้เราเปลี่ยน โดยการกดรูปสี่เหลี่ยมมุมขวาบนนะครับ แล้วก็เลือก พอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับเห็นนะครับ ภาพก็จะมีความ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ผมเห็นเป็นแปลงนะครับ เดี๋ยวเราซูมเข้าไปอีกทีนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะเห็นเป็นแปลงไม่ว่าจะเป็นไร่เป็น ต้นไม้เป็นบ้านนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่าง แปลงสักหนึ่งแปลงนะครับ แล้วผมจะยกตัวอย่างเป็นแปลงนี้นะครับ ก็สมมติว่าเราได้แปลงที่เราจะต้องการบินแล้วนะครับ ผมเรากดรูปสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ พอเรากดไปแล้วนะครับ ผมเราก็ทำการมาร์กจุดวาดแปลงเหมือนเราวาดในรีโมทได้เลยครับ นี่ครับ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่ นี่นะครับ ก็คือแปลงที่เราต้องการที่จะขอทำการขึ้นบินนะครับ นี่นะครับ พอเราวาดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมีขึ้นมาด้านล่างนะครับ ผมว่าไม่มีข้อจำกัดนะครับ ในส่วนนี้ก็สามารถบินได้นะครับ ผม พอเราได้แปลงที่เราต้องการแล้วเนี่ย เรากดต่อไปนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายละเอียดคำขออนุญาตนะครับ ผมชื่อคำขอเนี่ยเราจะตั้งเป็นชื่อแปลงนานั้นก็ได้ นะครับ แต่ในส่วนนี้ผมจะตั้งเป็นสาธิตเนาะ สาธิตโอเค ภารกิจณตอนนี้นะครับ ผมเลือกได้แค่การเกษตรนะครับ ต่อมาเลือกตัวโดรนนะครับ ตัวโดรนที่เราจะเลือกเนี่ยจะต้องเป็นตัวโดรนที่เราขึ้นทะเบียนและผูกกับเราแล้วเท่านั้นนะครับ โอเค มันก็จะขึ้นในตัวของเลขทะเบียนมานะครับ ต่อมานะครับผมจะเป็นในเรื่องของเพดานบินนะครับผม สูงสุดของเรานะครับผมในความเป็นจริงจะไม่เกิน เก้าสิบ เมตรนะครับ แต่อันนี้ผมจะตั้งไว้ที่ สามสิบ นะครับ ในที่ สามสิบ นะครับ วันเวลาเริ่มต้นนะครับ สามารถเริ่มต้นได้ อ่า วันนี้วันที่ สิบห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นวันที่ สิบหก เวลา สิบโมงเนาะ จะสามารถสิ้นสุดได้ก็คือเราจะเลือกเป็นปีหนึ่งเลยก็ได้นะครับ อันนี้ปี สองพันยี่สิบห้า เนาะ ผมจะเลือกเป็นปี สองพันยี่สิบหก เป็นวันที่ สิบหก ปี สองพันยี่สิบหก เวลาเที่ยง นี่ครับ อันนี้ผมจะขอไปปีหนึ่ง พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเราก็กดคำว่าต่อไปได้เลยนะครับ พอเรากดต่อไปเสร็จแล้วนะครับ ผมเรามาอยู่ที่ขั้นตอนที่สองนะครับ ผมก็จะเป็น อ่าให้เลือกนะครับ ผมเป็นระยะการบินนะครับ ตอนนี้ก็จะมีแค่อย่างเดียวเนาะ เป็น วี แอล โอ เอส นะครับ ผมต้องอยู่ในระยะสายตานะครับ ผมสำหรับ วี แอล โอ เอส นะครับ ต่อมานะครับผมขั้นตอนที่สองนะครับ ผมก็จะเป็นในเรื่องของ อ่าเลือกระยะการบินนะครับ ผมตอนนี้ก็จะเลือกได้อย่างเดียวนะครับ ผมเป็น วี แอล โอ เอส นะครับ ผมจะเป็นเกี่ยวกับอ่าเวลาบินโดรนนะครับ ผมเราจะต้องให้โดรนอยู่ในระยะสายตาเรานะครับ ผมต่อมานะครับ ผมวัตถุประสงค์ของการปฏิบัติการนะครับ ผมณตอนนี้นะครับ ผมยังไม่สามารถเลือกคำว่าเพื่ออาชีพได้นะครับ ผมจะต้องขอความประสงค์ผ่านอีเมลนะครับในส่วนนี้ผมจะเลือกเป็นเพื่อตนเองก่อนเนาะต่อมานะครับ ผมกดคำว่าต่อไปได้เลย พอเราเลือกเสร็จแล้ว ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับผมในส่วนที่สามนะครับผมจะเป็นเอกสารคู่มือการปฏิบัติงานการบินนะครับ ผมก็จะเป็นให้เรานะครับ ผมอ่าสามารถอ่านเพื่อทำความเข้าใจนะครับ ผมหรือว่าจะดาวน์โหลดเก็บไว้ก็ได้นะครับ ผมพอเราอ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมเรากดคำว่าต่อไปเลยได้นะครับ ต่อมานะครับผมจะอยู่ในขั้นตอนของการแนบเอกสารนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับผมในข้อแรกเนี่ยจะเป็นคู่มือผู้ผลิตและคำแนะนำทางเทคนิคนะครับ ในส่วนนี้คู่มือเนี่ยเราสามารถโหลดได้จากตัวของ Google ได้เลยครับ ผมพิมพ์ว่าคู่มือของโดรน Dji แล้วก็ตามด้วยชื่อรุ่นของเรานะครับ มันก็จะมีให้เราดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมได้มีการดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนที่สองนะครับผมคู่มือการจัดการความเสี่ยงและมาตรการในส่วนนี้นะครับผมเราจะต้องดาวน์โหลดแบบฟอร์มของเขามานะครับผมพอเราดาวน์โหลดแบบฟอร์มมาแล้วนะครับผมเรากรอกข้อมูลในแบบฟอร์มให้เรียบร้อยนะครับผมเราสามารถกดดูตัวอย่างได้นะครับผมโอเคต่อมานะครับจะเป็นในส่วนที่สามนะครับผมสำเนากรมธรรม์ประกันภัยนะครับผมในส่วนนี้นะครับผมทุกคนที่เป็นนักบินนะครับจะต้องมีกรมธรรม์นะครับเพื่อขอขึ้นบินในส่วนนี้นะครับผมสำเนาก็จะได้จากตัวของประกันภัยนะครับ ก็สามารถเอามาแนบได้เลย ต่อมานะครับผมข้อที่สี่นะครับผมเป็นหลักฐานการฝึกอบรมนะครับผม ในส่วนนี้จะเป็นใบประกาศผ่านการผ่านการอบรมก็ได้นะครับ หรือจะไม่แนบก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับเอกสารอื่นๆ จะเป็นตัวของครุฑแดงก็ได้ครับผมหรือจะไม่แนบก็ได้เช่นกันนะครับ โอเคครับ ในส่วนนี้ผมก็ได้มีการแนบเอกสารไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ พอเราแนบเอกสารไปเรียบร้อยนะครับ ผมเรากดคำว่าต่อไปได้เลยครับ โอเค อันนี้ก็จะขึ้นมาในตัวของรายละเอียดเนาะ ที่เรา ทำการขออนุญาตขึ้นบินนะครับ ผมก็จะเป็น แปลงที่เราวาดนะครับผมแล้วก็จะเป็นข้อมูลที่เรากรอกไปเบื้องต้นนะครับ ตอนแรก ก็จะมีในชื่อภารกิจนะครับ ผมตัวโดรนที่ใช้นะครับ ผม ความสูงที่ตั้งไว้นะครับ ผมน้ำหนักสูงสุดก็คือเป็นที่ ตัวโดรนที่ลงทะเบียนไว้นะครับ ผม เวลาที่เรา ได้ทำการขอไว้นะครับ ผม ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น สิบหก สิงหาเนาะ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ผมถึง สิบหก สิงหา สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็คือ หนึ่ง ปีเลย นะครับ รายละเอียดอื่นๆนะครับ ผมก็คือการบินในระยะสายตานะครับ ผมหรือว่า วี แอล โอ เอส นะครับ ที่มันให้เลือกได้อย่างเดียวเนาะ พอเราตรวจสอบข้อมูลเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมเราสามารถกดคำว่าบันทึกได้เลยครับ จะขึ้นมาว่า อยู่ระหว่างการรอพิจารณาจากเจ้าหน้าที่นะครับ ผมเราก็ ติ๊กถูกนะครับ ผมแล้วก็ กดคำว่าตกลงได้เลยครับ โอเค อันนี้ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ผมเรียบร้อยนะครับ ผมแจ้งเตือน นะครับ ผมว่าได้รับคำขอ ปฏิบัติการเรียบร้อยนะครับ ผมก็รอทาง ซี เอ เอ ที นะครับ ผมอนุมัติให้เราบินนะครับ กดตกลงได้เลย ต่อมานะครับผมเราจะเป็นการเช็คสถานะนะครับ ผมว่าทาง ซี เอ เอ ที เนี่ยได้มีการอนุมัติให้เราบินได้หรือยังนะครับ เรากดมาที่คำว่าคำขอด้านล่างซ้ายนะครับ กดไปที่ โอเค ต่อมานะครับผม มันจะขึ้นแปลงที่เราวาดไว้นะครับ ผมที่เราขอไว้นะ อันนี้ยังขึ้นสถานะคือรอการอนุญาตนะครับ เราสามารถกดเข้าไปได้เหมือนกันนะครับ รอแป๊บหนึ่งอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแปลงที่เราวาดนะครับ แล้วก็สถานะการขอก็ยังเป็นการขออนุญาตอยู่นะครับผม เราสามารถแก้ไขข้อมูลหรือยกเลิกได้เหมือนกันนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็รอทาง ซี เอ เอ ที อนุมัตินะครับผมในส่วนนี้ก็ รอ ซี เอ เอ ที อนุมัตินะครับผมในส่วนของการขอขึ้นบินก็ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผมรอทาง ซี เอ เอ ที อนุมัติอีกทีครับ
กลุ่มบริษัทสยามยนต์ ผู้แทนจำหน่ายคูโบต้าลพบุรี สระบุรี ยินดีให้บริการครับ